พี่นี่นักร้องครับ ชอบเพลงเสรีรุ่งสว่างพี่เพลงนี้เรื่องนี้เรียกพี่ได้ไหมอ่ะไอ้นี่เลยสุดยอดเลยเพลงนี้เลยเรียกพี่ได้ไหมร้องกันดีกว่าไหม มึงเล่นดนตรีพี่แก้ว เล่นได้มึงเล่นได้เล่นเบส ให้เบสตั้งเพื่อเบสตูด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  แล้วเจ็บต่ำตูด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 จุ้งตูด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 อัน โอ้ยใส่ข้าว อย่ามั่วกัน เสียงต่ำตูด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  รูดใส่เบส ร้อยเลยไอ้แก้วมึงไอ้ต้นมึงเอาเรื่องยากไอ้แก้วเล่นเบสมึงสัมเป็ดนะสัมเป็ดสัมเป็ดนะสัมเป็ดลาวาตอมบอก ไอ้ร้อยนี่แหละสัมเป็ด ที่เด็กโรงเรียนเทพมิตรมันเป่าที่เป็นดุริยางค์นั่นที่เขาแข่งกันนั่น ไอ้นั่นสัมเป็ดแบบไหนไม่ใช่สัมเป็ด ดังมันเรื่องสัมเป็ดแต่แต่แต่ แต่แต่ เสียงสูง อย่าให้เรียงแรง เสียงต่ำแต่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  ไหลจะต่ำไปสูง แต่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  อย่ายี่ ถ้าเราได้เดี๋ยวผมจะซื้อเหล้าเลี้ยงเรียกพี่ได้ไหมขึ้นเลย เรียกพี่ ได้ไหม แต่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 แล้วพี่จะให้กินแต่มึงหา ตาเรียกตูด แล้วมาห้าพัน เรียกแต่เลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอนแต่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 ของกู ของมึงกู มันอยู่แค่กูลำเลย โอ้ยไม่เอา เรียกลุงเลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอนตูดตูดตูดแต่ของมึง รวยเลย ผมที่ขาวมันดังดอกอ้อโดนแต่มันต่อย ขอบตูดมันย้อยไม่ค่อยพักแต่ แต่แต่ตูดตูด ตูดตูดแต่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 ตูด กูเกลียดดนตรีนี่มา เรียวแรงดีแล้วไม่มีแต่จน แน่นอนควันตากินกล้วยน้ำแต่ครึ่งตูดบอกบอก เอ้ยตายโอ้ เพลงอะไรพี่เนี่ยกูแพ้ บ้าแต่แล้ว ต่อไปควังข่าว แล้วแล้ว เก้าร้อยก็เก้าเก้าอุบัติเหตุ เหตุเกิดที่ถนนพหลโยธินรถกระบะชน แล้วกับรถเก๋ง ผู้บาดเจ็บ และและและเสียชีวิตและตั้งคันรถ มาคณะของผู้กู้ภัยได้นำ แล้วและผู้เสียชีวิตอาจส่งรีบส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการช่วยเหลือส่วนผู้ได้รับอุบัติเหตุตอนนี้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ไอ้ร้อยเขา ไอ้ร้อยเขา มาทำได้เพื่อจองซ้ำเขาหยิกออกแล้วประกาศปะนั้น มันบ้าก็ใจเออท่านกรีรินไก่เจ้าเจอก็ไปคว้าให้ปะนั้น หรือไปน่าจำรวยไร บ้านเราจนกันนี่ตายแล้วนี่กูกับป้าเนี่ย จนกันมากพูนแก้ว กับไปแล่ปากใต้บ้านเรานุปุกก็ตายกันหลายคน เพื่อ จนแหละ จนขนาดนักต้องผู้ก่อตาย กูกูจนว่าคนแก่ผู้ก่อตายนั้นแล้ว ใช่ กูกูที่ผู้มาไม่ตั้งชื่อเจียกันนี่ จนจริง เออ ตึงไปหาแม่มั่งมา ไม่ คนเราน้องเปียกเออความกตัญญูต่อพ่อแม่นี่เป็นเครื่องไม้คนดี คนกตัญญูต้องนำไม่เล่ตกไหวไม่ไม้ไปไหนก็คุณยอมรับ นายพูนแก้วนี่รักแม่ ครับวันที่ที่มอกที่บ้านมาผมซื้อรถตีบกันหนึ่งสามพันเจ็ด เอาไปไหนอ่ะ ใบความมั่มปั่นเพื่อแม่ ปั่นปั่นขึ้นกวนไม่รอดให้แม่รุ่น ใบความมุนรุ่นเพื่อลูก รุ่นรุ่นแม่เป็นล่มกลางกวนเดียนใบความมั่มเดินหาแม่อ๋อ ใช่เดินไม่รอดแล้วล่ะแม่ คนเราต้องรักกับแม่จริง เฮ้อการว่าโยกับแม่นี่มีความทุกข์กับข้าวไม่มีก้องไก่ร้อยจากของแม่จริง และปีเอกติดกับข้าวแม่เลี้ยงต้องกินตลอด มึงรักไหมเปียกกับแม่ ใช่ใช่ใช่ อ๋อ มึงไม่รักไหม ไม่ โอ้นักแล้วเปียกเออมึงกันนั้น มึงไม่รักเลยกับแม่ ไม่มีความรู้สึกไร เป็นโลกตีปั่นเปลือมึง แล้วแม่มีพระคุณครั้นนะ พอแม่ไม่เกิดแต่มึงได้เป็นคนกูตามแลนี่ ถ้าไม่มีแม่มึงก็ไม่มีชีวิตโยมึงไม่ได้เกิดเป็นคน แม่นั่นแน่ต้องต้องนึกถึงพระคุณกู พระคุณกูเปลือแม่เกิดมึงมา แล้วถ้ากูไม่ออกแกตายไหม ถ้ากูยัยอยู่ในพุงกูเดินอยู่ในอันแหละแกโยเพื่อ เก้าเดือนแล้วกูไม่ออกเคยว่าอะไรกู แม่ต้องระวังนะ กูอยู่นั่นแหละตายเลย แกมีพระคุณไหมอ่ะมึง มึงคิดแล้วแต่รู้กันเลยมีพระคุณพอกับเมื่อนต้องเสือกล้องไม้โหลมั้ง เดี๋ยวมันดีเปลือ เอาลูกนี่แหละมีพระคุณต่อพอแต่ถ้ากูเกิด เกิดจากตรงแม่มาฆ่าอยู่เตรียมคอ แล้วพอไม่ว่าเว้ยฮะ กูก็ก้อยอยู่แล้ว อะไรเดี๋ยวเปรต มึงแรงเปรตเปรตไป ไม่เกี่ยวกูตื้อว่าแม่รักพ่อมากกว่ากู